ตาตาย เออพี่จะไปทางไหนวะเนี่ย ขอเฮ่นะคะหนึ่ง สองสาม
สวย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะหนึ่งสองสาม
โอเค
ช่วงสุดท้ายนะคะก็ มีความพร้อมเหลือเล็กน้อยแค่นั้นเองที่เราจะไป ปรับหรือว่าเพิ่มเติมในแท็กติกหรือว่าเน้นย้ำแค่นั้นเองเพราะว่าก็คิดว่าในช่วงเวลาที่เราจะใช้เวลาในช่วงไปเก็บตัวก่อน เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คงจะทำให้ดีที่สุด
มีผู้เล่นบาดเจ็บก่อนที่จะเดินทางไปแล้วเรียกวิงมาแทนแมว
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่คาดการไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า
ความจริงแล้วไม่ได้คาดการณ์ไว้ล่วงหน้าค่ะเพียงแต่เราก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างเสียดายนะคะถือว่าน้องก็ถือว่าเป็นผู้เล่นอนาคตไกลแล้วก็คิดว่าน่าจะทดแทน ผู้เล่นได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะแต่เราก็มีแผนสำรองไว้เสมอเพราะว่าถ้าเขาก็คิดอยู่แล้วว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันที
การคาด
อยากทดสอบแท็กติกมากกว่าค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการอุ่นเครื่องกับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นอนเนี่ยเราค่อนข้างรองค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จากผลงานของทีมชาติฝรั่งเศสที่อุ่นเครื่องมาช่วงหลังๆนี่ก็ค่อนข้างทำผลงานได้ดีชนะอเมริกาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นข้อบกพร่องของเราได้ดีที่สุดนะคะก็เลยทำให้เรามีเวลาที่เราจะแก้ไขแล้วก็ปรับทีมให้ดีกว่าเดิมแล้วก็การอุ่นเครื่องก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติเบลเยียมเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ จะเป็นบททดสอบว่าหลังจากที่เราเห็นข้อบกพร่องจากเกมแรกแล้วเกมที่2เราปรับเปลี่ยนได้เร็วได้มากขนาดไหน
มอง ศักยภาพของทีมชุดนี้กับเมื่อ4 ปีที่แล้วการมองความแตกต่าง
แน่นอนทีมชุดนี้ต้องมีประสบการณ์มากกว่าทีมครั้งที่แล้วนะคะเด็กรู้จักวิธีการเล่นมากขึ้นรู้จักแท็กติกมากขึ้นรู้จัก วิธีการรวมทั้งทัศนคติในการเล่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวใครอีกต่อไปเพราะว่าคิดว่าเขาก็สามารถเล่นกับใครก็ได้ในโลกนี้ค่ะ
แน่นอนความคาดหวังมันมากขึ้นใช่ไหมครับมันถือว่ามันจะขนาดไหน
คิดว่าทางทีมเองไม่กดดันนะคะเพราะว่าในความเป็นนักกีฬาหรือว่าความเป็นโค้ชเนี่ยเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะต้องไปเจออะไรบ้างเพียงแต่เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทุกทีม ในการและทุกทีมที่เข้าการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยทุกทีมมีเป้าหมายอยู่แล้วไม่มีใครไม่คาดหวังเพราะฉะนั้นทุกคนมีเป้าหมายทุกคนต้องพยายามไปให้มันถึงจุดหมายให้ได้ซึ่งเช่นเดียวกับทีมเราก็คิดว่าถึงแม้เราจะอยู่ในสายที่มันคิดว่ามันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะคะแต่ก็เป็นบททดสอบของทีมเรามากกว่าเดิมว่าการเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่2เนี่ยเราดีพอแล้วหรือยังหรือว่าเราต้องทำอะไรอีกเพื่อให้มีครั้งต่อไปรวมทั้งเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลหญิงในอนาคตด้วย ได้แต้มทุกเกมนะคะจาก3เกมนะคะแล้วก็คิดว่า4แต้มเนี่ยมันทำให้เราเข้ารอบ16ทีมได้แน่นอนที่สุดนะคะรวมทั้ง การมีแต้มในแต่ละเกมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่านั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้ลุ้นไม่ว่าจะเป็นลำดับที่2หรือว่าลำดับที่3คะแนนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นทุกแต้มมีความหมายรวมทั้งเรื่องของประตูได้เสียด้วยซึ่งตรงนี้มันทำให้เราต้องระมัดระวังรวมทั้งต้องพยายามให้มากกว่าเดิม
จะตัดตัว 23 คนหลังจากที่จบเครื่องนัดสุดท้ายนัดที่ 3 ที่ไปเก็บตัว
คิดว่าน่าจะเป็นก่อนเดินทางเข้าฝรั่งเศสนะประมาณวันที่7มิถุนายน เพราะว่าเราก็อยากได้นักกีฬาที่มีความพร้อมมากที่สุดเพราะว่าเรามีการอุ่นเครื่องที่เบลเยียมด้วยอีก2เกมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทดสอบหลายๆอย่างอยู่เพราะว่านักกีฬาบางคนเนี่ยเกมจริงในสนามก็อาจจะแตกต่างจากเวลาซ้อมนะคะก็จะได้เป็นบททดสอบว่าในการเล่นโดยเฉพาะเรื่องของการปรับ สภาพร่างกายด้วยนะคะใน การเดินทางไปแข่งที่ยุโรปแล้วก็อากาศก็จะเย็นกว่าบ้านเราตรงนี้ก็ถือว่าเราก็อยากเห็นว่าน้องโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่จะสามารถปรับกับตัวกับการเล่นในเกมระดับสูงได้มากน้อยเพียงใด
คาดหวังอะไรกับ
ไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่ต่อไปนะคะทุกคนมีความสามารถเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ในทีมทุกคนต้องเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยที่สามารถพร้อมที่จะลงสนามได้ทุกคน
ตอนนี้โควต้ามันเลื่อนไปแล้วเพราะว่า กลางหายไปหนึ่งแต่ว่ากลายเป็นว่ากองหน้าเพิ่มมาหนึ่งตอนนี้มันจะมีปัญหาในการ
ความจริง ไม่ความจริงเราปรับไว้อยู่แล้วนะคะ
ปรับโควต้า
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าใครไปดูเราฝึกซ้อมแล้วติดตามอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ยสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่ง เพราะเราคิดว่านักกีฬาฟุตบอลหญิงเนี่ย หนึ่งตัวเลือกน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ความแข็งแรงของร่างกายเพราะฉะนั้นเราเตรียมทุกอย่างไว้นะคะแล้วคิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะ ทัวร์นาเมนต์ยังไม่เกิดขึ้น
การอีกนิดนึงครับ
ขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราเน้นเรื่องของเกมป้องกันมากกว่าเรายังไม่มี ในเรื่องของการป้องกันแล้วก็การเข้าทำนะคะก็ในช่วงก่อนที่เราจะเดินทางฝรั่งเศสใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เน้นตรงนี้มากขึ้นเมื่อเราป้องกันดีแล้วเราตัดบอลได้เราจะทำอะไรในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในแดนหลังในแดนกลางหรือว่าการตัดบอลในแดนหน้าเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามให้วิธีการกับน้องๆไปว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างเพื่อทำให้เกิดความหลากหลายแล้วก็มีช่องทางในการเข้าทำประตูคู่ต่อสู้ซึ่งเราอาจจะมี ไม่กี่ครั้งนะคะให้มันเป็นความแม่นยำแล้วมีโอกาสได้ประตูมากที่สุด